สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเทรดนักเตะทำทีม full team นักเตะหัวฟูนะผม full team นักเตะหัวฟู ซาร่านี่ก็ ก็ฟูนะแต่มันสั้นไปนิดก็โอเคนะผม แต่คนนี้ของจริงนะผม แต่ฮิตช็อกเนี่ยนะ โอเคโกลิตก็ได้โรน่าก็ได้นะผม ขาดแค่โกกับกองหลังหนึ่งตัวนะผม วานาโดก็เล่นตำแหน่งนี้ได้นะ โอเค ขาดสองตัวหายากเหลือเกินนะผม เอาจริงหายากมากนะฮะ full team นักเตะหัวฟูเนี่ย มา เทรด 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 คนแรกจะเอาเดนเต้ กองหลังเดนเต้เป็นบอล บอลเลยวะ บอลเดี๋ยวนะ ผมต้องไปปลดล็อกมาติกก่อน ปลดล็อกมาติกก่อน เอ่อ อันไหนวะ ฟึบ เนมยามาติก ปลดหนึ่งตัวแล้วกัน โอเค มาติกเอาเดนเต้นะผม เดนเต้ก็ฟูนะ เดนเต้ฟูจัดๆเลยแหละ เดนเต้ กองหลัง หายากมาก นั่งหาหลายชั่วโมงอยู่นะ <laughs> กว่าจะเจอนะผม เดนเต้อยู่ไหนวะ นี่ไม่ใช่ นี่ไง เดนเต้มาหนึ่ง นะฮะ สวย <laughs> สวยนะผม นะฮะ full team หัวฟูนะผม full team หัวฟูนะฮะ จะเจอกับ full team อะไรก็เราดูในเพจแล้วกัน <laughs> นะผม น่าจะเดาได้นะ full team หัวฟูเจอ วี เอส อะไรก็น่าจะเดาได้นะ ไม่ยากครับผม เดาได้ไม่ยาก <laughs> แต่ผมไม่บอกแล้วกันให้เดากันเอานะผม หัวฟูเจอหัวอะไรอะไรเงี้ย นะฮะ มา อันนี้ขอเป็น นะผม อ่า สวิล่า เป็นโก โกหายากมากหัวฟูอ่ะเอาจริง โอ้โห หาโคตรยากเลย บางตัวก็แบบ มันเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็น มันฟูนะ แต่มันทำแบบทรงผมแบบเนี้ย เดดร็อกเงี้ย มันก็ อืม นะ อย่างงี้ก็โอ้ <laughs> หายากนะโกอ่ะ แต่มันมีคนหนึ่งที่แบบพอได้อยู่ คนนี้ก็ไม่ได้ฟูแค่ยาวเฉยๆ ยาวไม่ได้หยิกไง ถ้าหยิกยาวๆนั่นแหละ ของจริงนะผม คนไหนวะ <laughs> หายากเหลือเกิน full team หัวฟู full team หัวฟู แม่ ผมหาไปแล้วแหละ ผมหาไปแล้ว นี่ไงนะผม นะซาวิล่านะฮะ ก็ฟูอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะผม โอเค ครบแล้ว full team หัวฟูนะผม เราดูประกาศในเพจนะ ว่าผมจะหา full team ไหนมาเจอ นะผม เราไปจัดทีมกันดีกว่า จับลงสนาม เอ้ย จับลงทีมดีกว่า ฟึบ เดนเต้ เก้า เก้าเท่าไหร่วะ เอ้ย แปดเท่าไหร่วะ เดนเต้ เจ้าฟิลิกใน full ป่าวะมัน มันยาวอะเหมือนผมผมไม่มั่นใจนะว่า มีอ่าใครวะคริสมันอะ ของตัวคริสมันเนี่ย full ไหมวะ มันมันมันห้าสิบห้าสิบอะ มันหยิกจิกเดี๋ยวโอ้โหมัน <laughs> คิดว่ามัน full ไหมทุกคนคริสมันอะคิดว่า full ไหมผมว่า full นะ นะผมแต่ผมยังไงไม่รู้อ่ะมัน นะฮะ <laughs> ช่างมัน นะผม แต่ผมใช้ซาร่าไงไม่น่าเป้าไง ซาร่าจะดูดีกว่านะ <laughs> มันอาจจะ full ดีกว่าไงแต่เดนเต้อยู่ไหนเนี่ย เดนเต้ คนนี้ก็ full นะ ก็ถือว่าได้นะ แต่ที่หายากก็คือโกแหละ โกเนี่ย อันนี้ก็ไม่ full แค่มัน <laughs> มันดูเหมือน full เว้ยมันไม่ full เว้ยนี่ไงเดนเต้มันต้องหยิกหยิกยองยองเงี้ย มันมาเซโลนะผมเดวิดลุยเงี้ย <laughs> นะโอเค แล้วก็ประตู ประตูเป็นคนนี้นะผมซาวิล่าโอเค full team หัว full นะผมจะไม่มีสำรองแล้วกัน สำรองมีอ่าวิลเลียนนะผม วิลเลียนก็เล่นได้นะ แต่แต่ยึดช่องมัน full กว่าไงอยากให้ full สุดๆอ่ะ นะผม โอเค อันนี้ก็ชุด full team หัว full นะผม จะเจอ full team หัวอะไรก็เราติดตามในเพจนะครับผมโอเควันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะฮะใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม นะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.